ริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคปลาย หน้า 1230 เรื่อง อุบายวิธีแก้ความฟุ้งซ่านของจิต ขณะเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูกรอานนท์ ข้อนั้นเป็นอย่างที่เธอกล่าว อานนท์ข้อนั้นเป็นอย่างที่เธอกล่าว อานนท์ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใด มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานทั้งสี่อยู่ ข้อที่ภิกษุหรือภิกษุณีนั้นจะพึงหวังได้ก็คือ จักบรรลุคุณวิเศษอันโอฬารยิ่งกว่าที่บรรลุอยู่ก่อน สติปัฏฐานสี่อย่าง อย่างไรเล่า สี่อย่างคือ อานนท์ในกรณีนี้ ภิกษุเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำออกซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลกอยู่ เมื่อเธอนั้นตามเห็นกายในกายอยู่ความเร่าร้อนมีอารมณ์ทางกายเกิดขึ้นในกายก็ดี ความหดหู่แห่งจิตเกิดขึ้นก็ดี จิตฟุ้งซ่านไปในภายนอกก็ดี อานนท์ภิกษุนั้นพึงตั้งจิตไว้ในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเธอนั้นตั้งจิตไว้ในนิมิต อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ปาโมทย์ย่อมเกิดปิติย่อมเกิดแก่ผู้มีจิตปาโมทย์กายของผู้มีใจปิติย่อมระงับ ผู้มีกายระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น ภิกษุนั้นย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า เราตั้งไว้ซึ่งจิต เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้น สำเร็จแก่เราแล้วถ้ากระไรบัดนี้เราจะเพิกถอนซึ่งจิตอันตั้งไว้ในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ดังนี้ ภิกษุนั้นจึงเพิกถอนคือไม่กระทำซึ่งวิตก ไม่กระทำซึ่งวิจารรู้ชัดว่าบัดนี้เราเป็นผู้ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีสติเป็นสุขอยู่ในภายใน ดังนี้ อานนท์อย่างนี้แลชื่อว่าภาวนาย่อมมีด้วยการดำรงจิตไว้เอวัง
อันนี้ท่านก็บอกพระอานนท์นะว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ เป็นเหตุให้ได้คุณวิเศษอันโอฬารอื่น เป็นเหตุให้ได้คุณวิเศษอันโอฬารยิ่งกว่าคุณวิเศษอื่นๆที่เคยได้มา คุณวิเศษอันนี้ก็คือการเข้าถึงความไม่ตายนั่นเอง สามารถที่จะปล่อยวางของเกิดของตายได้ไม่ต้องอาศัยของเกิดของตายมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอีกต่อไป แต่ในขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เนี่ย ท่านบอกถ้าเกิดเรามีความฟุ้งซ่านมีความหดหู่ใจ มีความเร่าร้อนทางกายกระวนกระวายขึ้นมา ท่านก็บอกให้เราเนี่ย ตั้งจิต เอาไว้ในสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเราเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในการตรัสรู้ของท่านในพระคุณของท่าน หรือเราเลื่อมใสในครูบาอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง หรือสิ่งใดก็ได้ที่เราน้อมนึกแล้วเรา เกิดความเลื่อมใสเกิดความสุขกายสุขใจขึ้นมา ท่านก็ให้น้อมนึกไปในสิ่งนั้น การที่เราน้อมนึกไปในสิ่งนั้นเป็นเหตุให้เราได้มาซึ่งความปราโมทย์ใจ เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งปิติใจความสุขใจ จิตที่มีปิติมีความสุขจะเดินไปสู่ความตั้งมั่น เมื่อจิตเราตั้งมั่นตามสมควรแล้ว ท่านก็ให้น้อมจิต เพื่อการพิจารณาธรรมะต่อไป อันนี้เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่ง อันนี้เราสามารถใช้ นำไปใช้ได้ในขณะที่ อย่างเวลา เราเจ็บป่วย หรือว่าเอาไปสอนกับคนที่ใกล้จะเสียชีวิต ถ้าเขายังไม่เคยฝึกหัดปฏิบัติอะไรมา อย่างน้อยก็ให้เขานึกถึงสิ่งที่เขาเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา จิตก็จะมีความสุข เพราะการเปลี่ยนภพภูมินั้น ถ้าผู้ตาย คนเจ็บป่วยที่ใกล้จะตายนั้น เสวยอารมณ์ใดท่านบอกอัตภาพภายหน้าก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นก็ให้ เขาพยายามที่จะเกาะอารมณ์ที่เป็น กุศลเป็นความสุขเป็นกุศลก่อนเพื่อให้การเปลี่ยนภพภูมินั้นเป็นการเปลี่ยนภพภูมิที่ดี เดินทางในวัฏฏะด้วยความสะดวก เพราะถ้ามีการเปลี่ยนภพภูมิที่ไม่ดี โอกาสที่จะ ขึ้นมาในภพภูมิที่ดีนั้น ใช้เวลานานมาก ท่านบอกท่านไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวด โหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และโอกาสที่ เดรัจฉานจะเปลี่ยนภพภูมิขึ้นมาเป็นมนุษย์นั้นก็มีความยาวนานมาก เพราะจิตของเดรัจฉานนั้น ท่านบอกว่าเป็นจิตที่ประกอบด้วยอกุศล เป็นส่วนใหญ่ ชีวิตทั้งชีวิตของเขาก็ ไม่ค่อยจะคิดเรื่องกุศลถ้าเราสังเกตดู เขาก็จะมีการเคี้ยวกินกัน เพื่อให้ร่างกายนี้อยู่รอด โอกาสที่จิตจะเป็นกุศลนั้นจึงน้อย การเปลี่ยนภพภูมิในขณะที่จิตจะดับแล้วให้จิตมีกุศล จึงเกิดได้ยาก เราเมื่อมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เป็น ผู้ที่มีศักยภาพมีความ สามารถพอที่จะบรรลุธรรมได้ก็ให้พยายาม ปรารภความเพียรขยัน อย่าประมาทเพราะว่าในชีวิตไม่แน่นอน อย่างเมื่อวานก็มี ทนายอยู่คนมา เป็นอัมพฤกษ์ ไปครึ่งตัว ตาเริ่มบอด ร่างกายเริ่มชำรุดไปเรื่อยๆทั้งๆที่เดิมก็เป็นปกติดีอยู่แต่ก็ ประมาทไม่ค่อยปฏิบัติทั้งๆที่ ไปวัดอยู่เสมอๆ ครูบาอาจารย์ก็ ชักชวนให้ปฏิบัติก็ยังไม่ค่อยจะปฏิบัติเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ก็ร่างกายชำรุดมากแล้วการงานก็ทำไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น ก็สอนให้เขาปฏิบัติเลย ทำณปัจจุบันนี้ที่ยังพอ ฟังธรรมะรู้เรื่องพอพูดได้ บ้างนิดหน่อยพอโต้ตอบกันได้ ยังดีกว่า ฟังไม่ได้โต้ตอบกันไม่ได้ก็จะยิ่งเข้าใจธรรมะยากขึ้นปฏิบัติยากขึ้น อันนี้ความไม่เที่ยง ของร่างกาย เจอกันแต่ก่อนก็ยังปกติดีเดี๋ยวนี้ก็ เปลี่ยนไปชั่วเวลาแป๊บเดียว หลายๆคนที่เห็นมาก็ เห็นความไม่เที่ยงเยอะ อยู่ๆเส้นเลือดในสมองก็แตกไปบ้างตีบไปบ้าง ทำให้เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเห็นหลายคน เพราะฉะนั้นอย่า ไว้ใจในร่างกายที่เห็นว่ายัง หนุ่มยังสาวอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านบอกอย่าประมาท เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา ก็ให้เรา หมั่นฝึก ทำความเพียร ซึ่ง ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพียงแต่ตั้ง จิตของเรา ไว้ในอารมณ์ที่เหมาะสมและพยายามเห็น การเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงของธรรมชาติเท่านั้นเอง เราก็จะค่อยๆเข้าใจธรรมะ ตามความเป็นจริง จิตก็จะค่อยๆถอนอุปทานความยึดมั่นออกมาได้เอง อันนี้ก็เป็นประโยชน์แก่เราโดยตรง